เห็นปะ เนี่ยมันคัดไปถึงตรงนี้ด้วย นี่คือลักษณะของหนอนที่มันคัดน่าจะโชคดี สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านพบกับช่องทีการ์เด้งเลยนะครับ วันนี้ทางเราจะพามาดู ล่องรอยของหนอนตัว หัววีนะที่มัน มาคัดไม้ พาทุกท่านมาดูว่าถ้าเกิดไอ้หนอนประเภทเนี้ยมันมา กินต้นไม้กินเปลือกไม้เราอะลักษณะต้นไม้เราจะเป็นยังไงบ้าง นี่นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เจ้าต้นนี้โดนเจ้าตัวหนอนตัววี คัดมาเยอะมากถ้าสังเกตดูดีๆนั่นเนี่ย ทั้งแถบเลยขึ้นไปข้างบนเนี่ย กิ่งนี้ก็โดนนะ แล้วผมจะพาไปดูว่าต้นไม้ที่มันโดนคัดแล้วมันเป็นยังไงนะ นี่ก็คือสภาพร่องรอยของ การที่เจ้าตัวหนอนมันมาคัดนะแต่นี้ ที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเป็นรอยที่ผม เขาเรียกว่าอะไรงัดแงะมันออกมานะเพื่อหาหนอน เพราะว่าพอเริ่มแรก เราสงสัยว่าต้นนี้มีหนอนเพราะว่า ไอ้พวกขี้ลงขี้เลื่อยเนี่ย มันจะหล่นอยู่ตามโคนต้นนะแล้วมันจะเป็นรูเล็กๆเนี่ยเห็นปะพอเรากดพวกเปลือกไม้ปุ๊บเงี้ย ไอ้พวกเนี้ยมันก็จะยุบยุบเหมือนกับว่ามันโดนหนอนคัดผมก็เลยใช้ ไอ้พวก โค้งควานนะจามดูแล้วก็หาว่าตัวหนอนมันอยู่ตรงไหนปรากฏว่า มันไปอยู่ข้างในนะแต่ผมลืมถ่ายคลิป ก็คือเราได้เจอตัวหนอนหนึ่งตัว แล้วเราก็เอามันไปฆ่าทิ้งกันนะ และอันเนี้ยหลักๆแล้วผมก็จะพามาดูว่า ต้นไม้ที่โดนไอ้ตัวหนอนพวกนี้ครับมันจะเป็นยังไง ทุกท่านเห็นตรงนี้ไหมมันจะเป็นรอยปะรอยทาง ของหนอนเลยที่มันคัดต้นไม้ข้างบนอีกเห็นไหม เห็นปะ เนี่ยมันคัดไปถึงตรงนี้ด้วย นี่คือลักษณะของหนอนที่มันคัดน่าจะโชคดี มันไอ้ต้นเนี้ยหนอนอ่ะมันคัดแค่ เปลือกต้นไงมันไม่ได้คัดเข้าไปข้างในตรงแกนนะ ต้นไม้นี้เลยไม่ตายเห็นไหม นี่ ลักษณะของไอ้ตัวหนอนตัวนั้นแหละที่มันคัดเห็นไหมกิ่งนี้ก็โดนเป็นรอยเลยเป็นรอยทางเลย เห็นปะ นี่นะก็จะ มีประมาณนี้ ดูนะครับดูตรงนี้ นี่ อันนี้ก็โดนคัดมาเหมือนกันนะแต่ ต้นนี้รอดไม่ตายอันนี้มันคัดแบบ รอบต้นเลยอ่ะ แต่ต้นนี้ก็อยู่มานานละไม้หนามันคัดไม่เข้าหรอก ก็ถ้าเกิดท่านใดนะไปดูพวกต้นไม้ของท่านนะแล้วมันมีแบบตรงเปลือกต้นไม้มันมีรู ใหญ่กว่านี้หน่อยเนี่ยใหญ่กว่ารูดำแล้วมันจะมีขี้เลื่อยหล่นมาตามโคนเนี่ยให้ทุกท่านสันนิษฐานได้เลยว่าโดนไอ้ตัวหนอนที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร หนอนที่มันเป็นหัว ปากวีอ่ะผมเรียกว่าหนอนปากวีผมจะขึ้นรูปให้ดูมันเป็นยังไง โดนคัดนะ